สวัสดีครับ ที่นี่ BJP Electric Bike Japan นะครับ ก็ลูกค้าถามกันมาเยอะเนาะว่าข้างหลังเด็กนั่งได้ไหมวันนี้เลยเอาลูกสาวมาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ นั่งข้างหลังนี่นะครับ มาเดี๋ยวเรามาแจ้งราคากันก่อนละกันสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ก็จะเป็นรถของลูกค้าที่ออเดอร์เนาะสีใหม่เป็นสีเขียวเลยนะครับ ใหม่กริบเลยนั่งดีนะลูก ก็ตัวนี้บอกเลยว่าใช้งานได้ 3 ระบบ 1. ปั่นจักรยานธรรมดา 2. ปั่นระบบไฟฟ้า 3. บิดคันเร่งได้เหมือนมอเตอร์ไซค์แล้วที่สำคัญคันนี้ใส่ออปชั่นเสริมด้วยนะครับ เป็นออปชั่นที่ทางร้านใส่เพิ่มแล้วกันเป็นระบบเบรกตัดไฟนะครับ นี่บิดอย่างนี้เลย นั่งดีๆนะลูก นี่ นี่ พอเวลาเราเบรกตัดนะ ระบบตัดไฟทันทีนะ เดี๋ยวผมดูผมนะ พอเราบิดคันเร่งนะ เห็นไหมครับ บิดคันเร่ง แต่พอเรากำเบรกเห็นไหมระบบตัดเลยสนุกสนุก ระบบพอเวลาระบบตัดเบรกนะครับ ระบบไฟฟ้าจะตัดหมดเลย ทั้งที่นี่ อันนี้เป็นเบรกหน้านะครับ อันนี้เป็นเบรกหลัง พอเวลาผมบิดนะปื๊ดเห็นไหมมันทำงานผม burn ล้อทิ้งนะ ตัดระบบเบรก เบรกหน้าระบบตัดไฟนะครับ หลังก็ตัดไฟ หมดปัญหาเรื่องเวลาลูกค้าชอบบิดคันเร่งค้าง แล้วกำเบรกมันแถๆๆๆอย่างนี้ หมดปัญหานะครับ ตัวนี้สำหรับเจ้าตัวนี้เป็นระบบฟังก์ชันนะครับ ที่ทางร้านใส่ให้ใหม่อ่ะแจ้งราคากันก่อนนะครับ แถมไปให้แล้วกัน ตอนนี้โปรโมชั่นแถมระบบเบรกตัดไฟไปให้ แต่คันนี้เป็นของลูกค้านะครับ ราคาอยู่ที่ 19,400 บาทนะครับไปครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศ ออปชั่นใหม่ระบบตัดเบรกกำเบรกบิดไม่ไป แต่ถ้าปล่อยเบรกบิดไปเลยนะครับ ระบบตัดเบรกเดี๋ยวมาดูกันให้เห็นอีกคันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวฝากลูกสาวไปตรงนู้นก่อนสำหรับเจ้านี่คันนี้ชัดเจนมากเลย คันนี้ยังไม่มีเจ้าของ แต่ว่ารีวิวตัวเปิดการขายไปเลยสำหรับเจ้าแบรนด์ยามาฮ่าตัวนี้นะครับ 24 โวลต์ 13,400 36 โวลต์ 17,400 เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าระบบตัดเบรกมันตัดยังไง ตัวนี้ 36 โวลต์นะที่รีวิว บิดคันเร่งก่อนเลย นี่คือบิดคันเร่งนะ หมดปัญหานะครับเรื่อง safety นะกำเบรกนิดเดียว เห็นไหมระบบตัดเบรกนะครับ มอเตอร์อยู่ทำงานมือคันเร่งยังค้างอยู่แบบนี้ ผมเบรกเบรกหน้านะครับ เบรกหลังก็ตัด เบรกหน้าก็ตัดนะ ปล่อยเบรกทำงานต่อเหมือนเดิม ตัดเบรก ระบบไฟฟ้าตัดนะครับ แจ้งก่อนนะครับสำหรับตัวนี้ผมบอกเลยว่า perfect จริงๆสำหรับระบบตัดเบรกนะครับ safety จริงๆ เพราะว่าก่อนที่จะมาลงคลิปแบบนี้ ผมทำให้ลูกค้าเป็น 10 คันแล้วต้องแจ้งก่อนเลย แล้วผลตอบรับดีมาก เราเลยทำระบบเบรกนี้เพิ่มนะครับ เดิมทีใส่เป็นเบรกญี่ปุ่น แต่นี้เป็นระบบตัดเบรกใหม่นะครับ สนใจโทรเข้ามาได้เลยครับ 0864270590 หรือ search Google เลย BJP Electric Bike Japan นะครับ วันนี้รีวิวสินค้าเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ